สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ แน่นอนครับคราวนี้ผมก็มีหัวข้อดีๆนะครับ หัวข้อนี้นะครับจะเหมาะสำหรับ ท่านลูกค้าเลยนะครับ ท่านลูกค้านะครับที่คิดว่าจะทำประกันนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ นะครับ หัวข้อในวันนี้คือ ถ้าคิดจะทำประกัน เราจะทำประกันอะไรก่อนดี ผมใช้คำพูดง่าย ๆนะครับ อีกครั้งนะครับ ถ้าเราจะทำประกันเนี่ยจะซื้อประกันว่างั้นเถอะนะ เราจะ ทำอะไรก่อนดี บางทีก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ ก็แน่นอนครับคลิปนี้ผมทำแบบฉบับประชาชนนะครับ เข้าใจง่าย ๆนะครับเอ่อไม่ได้ทำมาเป็นหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับ แบบชาวบ้านแบบบ้านๆนะครับ เข้าใจง่าย ๆ ครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต ยี่สิบ ปีเต็ม และเลยมาหน่อยนึงแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ ผมก็ต้องเกริ่นเริ่มต้นกันว่าจริง ๆ แล้วการทำประกันชีวิตเนี่ยนะครับ ประกันสุขภาพต่างๆ ที่เกี่ยวกับประกันชีวิตนะฮะหรือว่าเครือข่ายหรือว่าผลประโยชน์ที่จะได้จากการทำประกันชีวิตต่างๆ เนี่ย มันต้องมีวัตถุประสงค์ของการทำประกันชีวิตนะครับซึ่งห้าหกอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าวัตถุประสงค์ของการทำประกันชีวิตมีกี่มีกี่ชนิดกี่อย่างนะครับ แบบง่าย ๆนะครับ ให้ท่านประกอบจากคลิปนี้ไปนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะ จากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีนะฮะเรามาทำกันแบบง่ายๆ ฉบับประชาชนไม่ต้องเป็นพิธีรีตองนะครับ แล้วก็ทุกคลิปที่ผมทำผมพูดออกมาจากความรู้ของผมจากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีนะครับ ที่ทำมาแล้วมันได้ประโยชน์แล้วมันมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ เอาแบบผมเรียบเรียงแบบสรุปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเป็นวิชาการนะฮะ ถ้าประชาชนทั่วไปแบบไม่ต้องคิดมากนะครับ จากประสบการณ์ผมนะฮะอย่างแรกเลยครับ ข้อที่หนึ่งที่จะทำเรียงตามลำดับนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับ ประกันสุขภาพก่อนเลยครับ นะครับข้อที่หนึ่งนะครับทำประกันสุขภาพนะครับ ข้อที่สองนะครับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ PA นะครับ ข้อที่สามประกันชีวิต นะฮะถ้าเรียงเอาตามนี้สามข้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆ แล้วภาพรวมอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นก็คือทำตามวัตถุประสงค์ หรือไลฟ์สไตล์หรือ character ของ และความจำเป็นของลูกค้ารายนั้นๆนะครับโอเค ผมเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ จากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีนะครับ คือทำประกันสุขภาพก่อนเลยครับ นะครับ ก็เพราะว่านะครับในตลอดชีวิตของเราผมเอาค่าเฉลี่ยแล้วกันนะฮะเอาว่าผมค่าเฉลี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นะครับอ่าเอาแต่ ยี่สิบ แล้วกันนะฮะเอาว่าเรียนจบแล้วกันเอาประมาณ อ่ายี่สิบนะนะบวกลบนะครับ ไปจนถึงอายุ หกสิบ ช่วง สี่สิบ ปีของการทำงาน การสร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งแต่งงานมีลูกนะครับ เฉลี่ย สี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ หรือคุณเรียนจบปุ๊บคุณมีรายได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ทำให้นะครับ ถ้าพ่อแม่ทำให้แล้วก็ถือว่าทำไปแล้วนะครับ คุณต้องทำประกันสุขภาพอันดับหนึ่งเลยครับ นะครับ ถามว่าควรจะทำแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณเลยครับ ผมถัวเฉลี่ยนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ ถ้าคุณแบบเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจกับเรื่องประกันมากนะครับ ต้องการให้มัน perfect ก็ คือเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับสมมุติว่าคุณ อ่าคุณมีรายได้เดือนละ เอาไงเอากลางๆนะเอาว่ารายได้เดือนละประมาณ สองหมื่น เนาะเออนะครับรายได้เดือนละ สองหมื่น นะครับ อ่าปีหนึ่งก็คุณก็จะมีรายได้สิบสองเดือนก็ประมาณสอง สองแสนสี่ถูกไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ครับคุณต้องตัดรายได้ของคุณประมาณปีละ สองหมื่นสี่พัน นะครับมาทำประกันสุขภาพ ซึ่งประกันสุขภาพมันก็จะต้องมีประกันชีวิตซึ่งเป็นสัญญาหลักรวมอยู่ด้วยนะครับนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ค่าประกันชีวิตผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม แสนทุนประกันชีวิตแล้วที่เหลือเนี่ย ตีว่าเป็นเบี้ยประกันชีวิตประมาณสัก ประมาณสักสัก สามพัน ฮะจาก สองหมื่นสี่พัน นะเออประมาณนะก็เป็นประกันสุขภาพประกันอะไรต่างๆนี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน รวมกันประมาณ สองหมื่นสี่พัน อันนี้ง่ายๆครับฉบับประชาชนนะครับก็คือเริ่มต้นที่ประกันสุขภาพก่อนนะครับหมายความว่าระหว่างที่คุณทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพิ่งเริ่มเพิ่งจบนะครับเมื่อคุณป่วยไม่สบายนะครับคุณก็สามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนพ่อแม่ของคุณไม่ต้องไปเดือดร้อนพี่น้องของคุณนะครับคุณไม่สบายคุณสามารถนอนห้อง ถ้าถ้าอายุประมาณยี่สิบคุณสามารถนอนห้องส่วนตัวได้เลยครับค่าห้องก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ นะฮะโรงพยาบาลประมาณสี่ดาวนะครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกับระดับห้าดาวนะครับคุณก็จะมีค่าห้องอยู่ประมาณ ห้าพัน โดยเฉลี่ยโดยประมาณนะครับนะครับอาจจะหยดหย่อนกันนี่ก็ได้แต่ผมดูว่าถ้าอายุยี่สิบเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ได้ค่าห้องประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทก็ถือว่านอนห้องส่วนตัวได้แล้วถ้าไม่สบายนะครับก็นะถ้าคุณเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะครับคุณก็ สรุปว่าคุณไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องของคุณคุณสามารถ เป็นสุภาพบุรุษ นะฮะเป็นสุภาพสตรีที่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะครับแล้วคุณก็คงจะภูมิใจนะครับเวลาคุณป่วยคุณก็นอนห้องส่วนตัวได้ในระดับพื้นๆเข้าห้องประมาณ ห้าพัน นะครับ อันที่สองนะครับ คุณต้องทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลครับ พี เอ นะครับนะฮะผมก็แนะนำให้ เอ่อสตาร์ทที่อย่างต่ำเบี้ยประกัน สองพัน บาทนะทุนประกันก็จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ แสนที่เป็นอุบัติเหตุส่วนบุคคลพูดง่ายๆว่าจะเคลมได้ก็คือ ก็คือมันต้องเกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับหรือตายหรือพิการจากอุบัติเหตุเท่านั้นถึงจะได้ทุนประกันทุนประกันน่าจะอยู่ประมาณ สามแสนถึงสี่แสนบาทนะฮะเบี้ยประกันประมาณ สองพัน บาทขึ้นไปผมเอาแบบกลมๆแล้วกันนะที่ประมาณสมน้ำสมเนื้อสัก สองพันห้าร้อย นะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเจียด นะครับผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำถ้าคุณไหวนะครับผมอยากให้คุณทำข้อหนึ่งและข้อสองพร้อมกันคือทำประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลคู่กันไปเลยครับเมื่อกี้ผมบอกที่ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับก็บวกอีก สองพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย ครับ นะครับคุณก็จะได้ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุที่รวมกันอยู่ในข้อหนึ่งและข้อสองถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำข้อหนึ่งและข้อสองพร้อมกันนะครับ นะครับคุณก็จะใช้เงินประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย อันนี้ผมยกตัวอย่างที่รายได้ประมาณเดือนละ สองหมื่น แต่ถ้าท่านมีรายได้น้อยกว่า สองหมื่น ก็ลดลงไปตาม ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยอาจจะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของรายได้ทั้งปีนะไม่ใช่ต่อเดือนทั้งปีเพราะเวลาเราทำประกันชีวิตเรามักจะส่งเป็นปีละครั้งนะครับผมไม่แนะนำให้ทำเป็นส่งเป็นรายเดือนนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เดือนไหนท่านช็อตมันจะมาชนเดือนที่สองนะครับแล้วมันวุ่นวายนะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็นว่าประกันชีวิตไปตามทวงหนี้คุณทุกเดือนคุณจะรู้สึกรำคาญนะครับผมฉะนั้นผมคิดว่าคุณควรจะส่งเป็นรายปีแล้วมันก็จบไปนะฮะสรุปนะฮะเอาตอนนี้นี่ขั้นต้นตัดตอนนิดนึงก่อนนะครับคุณควรจะทำข้อที่หนึ่งประกัน สุขภาพนะครับและข้อที่สองประกันอุบัติเหตุผมแนะนำให้ทำทั้งสองข้อรวมกันเลยนะครับถ้าคุณสามารถถึงผมว่าถึงมั้งครับบวกอีกแค่ สองพันห้าร้อย ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเพราะว่าอะไรทำไมต้องทำข้อหนึ่งและข้อสองพร้อมกันนะครับเพราะว่าในกรณีที่ท่านเกิด เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างแรงนะครับนะค่อนข้างแรงนะครับท่านอาจจะเคลม ท่านอาจจะเคลมที่ประกันสุขภาพก่อนนะครับแล้วมันมีส่วนต่างประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล นะครับมันก็จะมีวงเงินรักษาอยู่ที่ประมาณสาม นะประมาณ สามถึงห้าหมื่นนะครับเอาผมเฉลี่ยตรงกลางแล้วกันอยู่ที่ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถ้าท่านสมมติขับรถไปเกิดอุบัติเหตุตุ้มค่อนข้างแรงนะครับท่านเคลมประกันสุขภาพไปก่อนแล้วมันมีส่วนต่างประกันอุบัติเหตุที่มีวงเงินประมาณ สี่แสน นะฮะบวกลบผมตีว่า สี่แสน มันก็จะปิดค่าใช้จ่ายส่วนต่างที่เหลือนะครับท่านก็จะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะออกจากโรงพยาบาลปุ๊บไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับเพราะว่า มันมีประกันอุบัติเหตุมาช่วยปิดท้ายไว้ให้นะครับเพราะนั้นผมขายเวลาผมขายนะครับท่านผู้ชมที่จะซื้อประกันผมจะขายคู่กันโดยอัตโนมัตินะครับ และ เมื่อข้อหนึ่งข้อสองทำพร้อมกันแล้วก่อนที่จะมาทำข้อสามผมบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าท่านฐานะไม่ค่อยดีหรือไม่พร้อม ที่จะส่งประกันข้อที่หนึ่งคือประกันสุขภาพวงเงิน สองหมื่น กว่าหรือหมื่นกว่าก็แล้วแต่ถ้าท่านไม่พร้อมไม่มีเงินจริงๆเอากันตรงๆนะท่านต้องทำอุบัติเหตุข้อที่สองเลยครับ สรุปว่าไม่มีอะไรเลยก็ต้องทำข้อที่สองครับอุบัติเหตุส่วนบุคคลประมาณ สองพันห้าร้อย โดยประมาณมากกว่านั้นก็ยิ่งดีวงเงินก็จะสูงขึ้นนะครับผมเอาเฉลี่ยฉบับประชาชน นะครับสรุปว่าให้ทำข้อหนึ่งข้อสองพร้อมกันแต่ถ้าไม่มีตังตังไม่พอไม่พร้อมให้ทำข้อที่สองก่อนครับอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะฮะ เมื่อท่านท่านผ่านข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วแล้วท่านมีบัตเจ็ตมีวงเงินเหลือหรือท่านเป็นห่วง พ่อแม่พี่น้องถ้าท่านเกิดอะไรขึ้นนะครับให้ท่านทำประกันชีวิตเน้นเลยครับในข้อที่สาม คือทำประกันชีวิต นะครับ เหมือนเรียงลำดับเลยนะฮะมาข้อที่ทำประกันชีวิตผมเน้นประกันชีวิตล้วนๆเลยนะครับไม่เกี่ยวกับข้อที่หนึ่งประกันสุขภาพนะครับ ผมเน้นทำแยกกันนะครับ ทำประกันชีวิตครับก็ <coughs> นะครับ ผมอาจจะพูดแรงหน่อยนะครับโลงศพ นะครับไม่ได้เอาไว้ใส่คนแก่อย่างเดียวนะครับ โลงศพอาจจะใส่หนุ่มสาวก็ได้นะครับ คุณลูกๆอาจจะอายุสั้นกับคุณพ่อแม่ก็ได้ฟังแล้วไม่ค่อยชอบฟังเนี่ยแต่ต้องพูดตรงๆกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นอะไรกับวัยที่กำลังทำงานก็ได้นะครับช่วงอายุ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ช่วง สี่สิบ ปีนี้นะครับหนึ่งเดือนหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับคูณสี่สิบปีเข้าไปผมไม่ได้คูณไว้ก่อนนะครับ ถูกไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในสี่สิบปีนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมานะครับดีไหมครับถ้าคุณมีประกันชีวิตอีกสักก้อนหนึ่งนะครับเอาไว้ให้สำหรับ ถ้าคุณยังเป็นคนโสดนะครับคุณก็เอาไว้ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องการทุนประกันชีวิตจากคุณนะครับเขาไม่ได้ต้องการจากคุณเขาต้องการชีวิตคุณครับ แต่ถ้ามันเกิดความไม่แน่นอน ผมว่าสิ่งที่คุณจะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ ได้ดีที่สุด ที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือเงินสดก้อนหนึ่งถูกไหมครับ ถูกไหมฮะที่จะให้กับท่าน เอาไว้สำหรับช่วงบั้นปลายของชีวิตของท่านนะครับ ดีกว่าที่คุณจากไปแล้วตัวเลขเป็นศูนย์กับคุณจากไปแล้วตัวเลขเป็นหนึ่งล้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ไว้ ให้ท่านเอาไว้ทำบุญ ให้ท่านเอาไว้ได้เกษียณอายุยามชราหรือบางทีท่านอาจจะต้องใช้ทำบุญให้กับคุณ ในปรในปรโลกที่คุณไม่อยู่บนโลกนี้แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำข้อที่สามนะครับทำประกันชีวิตเน้นไปเลยนะครับถ้าถามว่าข้อที่สี่อุมันสิบนาทีนะครับข้อที่สี่ก็อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วครับคุณอาจจะทำข้อที่สี่นะฮะ คุ้มครองโรคร้ายแรงโดยเฉพาะนะครับ พวกมะเร็งสมองหัวใจเพิ่มขึ้นไปหลังจากคุณทำข้อที่หนึ่งข้อที่สาม สอง สามไปแล้วแล้วคุณร่ำรวยพอมีมากพอนะครับคุณก็ทำประกันชีวิต ทำประกันโรคร้ายแรง นะฮะทำประกันโรคร้ายแรงขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับหรืออาจจะเป็นข้อที่ห้านะครับคุณอาจจะทำเป็นมรดกเงินสดเลยนะครับให้กับลูกของคุณละเจาะจงละหรืออาจจะทำทุนการศึกษาให้ลูกของคุณ นะฮะหรืออาจจะทำการลงทุนเกี่ยวกับประกันที่อยู่ในฉบับเดียวกันซึ่งผมคงจะไม่พูดเยอะไปกว่านี้สรุปนะครับคุณต้องทำสามข้อแรกก่อนเลยที่ที่เริ่มต้นคือข้อที่หนึ่ง ประกันสุขภาพข้อที่สอง ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ PA ผมแนะนำให้ทำข้อหนึ่งข้อสองพร้อมกันนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีตังค์เงินไม่พอไม่พร้อมจริงๆคุณทำข้อที่สองฮะอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับซึ่งเบี้ยมันถูกมากแล้วมันจ่ายสูงมากแต่ต้องเกิดจากอุบัติเหตุนะครับแล้วถ้าคุณทำข้อหนึ่งข้อสองแล้วให้คุณไปทำข้อที่สามครับประกันชีวิตล้วนๆเพื่อเป็นมรดกเงินสดให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณหรือให้กับคุณลูกของคุณนะครับส่วนข้อสี่ข้อห้าข้อหกก็สุดแท้แต่คุณนะครับก็เอาแค่นี้พอครับ สิบสอง นาทีละ หากท่านมีตัวแทนประกันชีวิตที่เขาดูแลคุณอยู่นะครับ คุณก็ไปปรึกษาเขาครับนะครับ อาจจะเปิดวิดีโอคลิปนี้ให้เขาดู หรือตัวแทนของคุณอาจจะเปิดวิดีโอคลิปนี้ให้ท่านดู แล้วท่านก็ทำประกันชีวิต ปรึกษาประกันชีวิตของคุณที่ปรึกษาของคุณนะครับ หากคุณไม่มีตัวแทนประกันชีวิต คิดไม่ออกบอกไม่ถูก คิดถึงผมเป็นคนสุดท้าย คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์คลิปนี้ครับ ก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นประโยชน์กับท่านครับ โชคดีกันครับ ทำประกันชีวิต ทำประกันสุขภาพกันเลยครับ มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตจริงๆ สวัสดีครับ